สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
แจ้งข่าว เอฟ ซี น้องไรอันกาดบัณฑิต จากโพสต์ล่าสุดใน TikTok ของยุ้งข้าวเรคคอร์ด เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักสดใสสนุกสนุกของสามหนุ่มไรอัลซันฟอร์ม ที่โพสต์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้ว เป็นยุ้งข้าวการละครสนุกสนานมากครับทุกคนแอดมินเข้าไปชมแล้ว อดไม่ได้ที่จะเก็บภาพบรรยากาศดังกล่าวมาฝากเพื่อนๆและ
เฮ้ย
เอฟ ซี ทุกท่าน ให้ได้รับชมรับฟังเพื่อให้หายคิดถึง พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
ลูกค้าทั้งสวยของขนาดนี้ เองจะเอาแค่คำว่ารักมาแลก
พ่อ
เองดูสภาพเองที่มีอะไรบ้าง
คุณพ่อคะ
จะมาขอลูกสาวข้าเนี่ย
แล้ว
ใจเย็นสิคะ
ถ้าเกิดฉันอยากได้ลูกสาวพ่อจริงๆอ่ะพ่อจะเรียกฉันเท่าไหร่
สิบบาทไม่พอ เองมีอะไรของดีอะไรเกี่ยวกับตัวของเองเองลองมายื่นให้กับฉันถ้าฉันเห็นแล้วพอใจเนี่ยข้ายกให้เลย
ฉันไม่มีเงินทองมากหรอกจ้ะแต่ถ้าเกิดพูดถึงของดีฉันก็พอ
มันจะมีอะไรดีกับข้าข้าไม่เคยชอบอะไร
อืม
ลูกสาวข้าคือเบอร์หนึ่งของชีวิต
ฉันก็พอมีอยู่บ้าง
อะไรอ่ะ
คุณพ่อคะ
มันคืออะไร
น้ำตาลมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
พ่ออย่าเกรี้ยวกราดสิคะ
เฮ้ยนี่มันของที่อัมพวาเลยเนี่ยของแท้หรือเปล่าแท้เลย
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
โลโก้ชัดด้วย
ไหนคุณพ่อ
ไปไปอยู่กับเขาลูก
ขอบคุณนะพ่อ
ไปไปอยู่กับเขา
โอ้ย
ฝากมันด้วยนะ
มาเถอะทองดำ
พ่อช่างใจง่ายเหลือเกิน
ไป
พ่อเปิดโอกาสแล้ว
ไปอยู่กับเขาเลยลูก
แล้วพี่หวานเหมือนน้ำตาลไหมล่ะ
ลองชิมดูได้จ้ะ
ไปโชคดีลูกพี่เมฆพี่เมฆเป็นไงล่ะครับเคล็ดลับพี่ดีครับน้ำตาลมะพร้าวของแท้ของอัมพวาแค่นี้ก็ลองไปขอเขาดูครับ
พอพอแล้วนี่ของพี่พี่เอากลับบ้าน
จะได้ไม่ได้
กลับบ้านเถอะไปเร็วๆ
ขอถ่ายเก็บตรงนี้นะ
มึงมึงห้ามเลยนะมึง
ลองกล้องหนูนะ เอ็นดูอ่ะ มาห้าสี่สามสอง
พ่อกำนัน
เฮ้ย
ฉันรักลูกสาวพ่อกำนันจริงๆนะจ๊ะ
พูดคำว่ารักมันง่ายเหรอวะมันไม่ง่ายนะเว้ยลูกค้าทั้งสวยของขนาดนี้
ถ้าถุงหน่อย
เองจะเอาแค่คำว่ารักมาแลกเองดูสภาพเองที่เองมีอะไรบ้าง
พ่อ คุณพ่อคะ
จะมาขอลูกสาวข้าเนี่ย
แล้ว
ใจเย็นสิคะ
ถ้าเกิดฉันอยากได้ลูกสาวพ่อจริงๆอ่ะพ่อจะเรียกฉันเท่าไหร่
สิบบาทไม่พอเองมีอะไรของดีอะไรเกี่ยวกับตัวของเองเองลองมายื่นให้กับฉันถ้าฉันเห็นแล้วพอใจเนี่ยข้ายกให้เลย
ฉันไม่มีเงินทองมากหรอกจ้ะ
ก็ใช่ไงสภาพจะเซยเองเนี่ย
ฟังกูพูดก่อนฉันไม่มีเงินทองมากหรอกจ้ะแต่ถ้าเกิดพูดถึงของดีฉันก็พอ
มันจะมีอะไรดีกับข้าข้าไม่เคยชอบอะไร
อืม
ลูกสาวข้าคือเบอร์หนึ่งของชีวิต
ฉันก็พอมีอยู่บ้าง
อะไรอ่ะ
คุณพ่อคะ
มันคืออะไร
น้ำตาลมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
พ่ออย่าเกรี้ยวกราดสิคะ
เฮ้ยนี่มันของที่อัมพวาเลยเนี่ยของแท้หรือเปล่าแท้เลย
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
โลโก้ชัดด้วย
ไหนคุณพ่อ
ไปไปอยู่กับเขาลูก
ขอบคุณนะพ่อ
ไปไปอยู่กับเขา
โอ้ย
ฝากมันด้วยนะ
มาเถอะทองดำ
พ่อช่างใจง่ายเหลือเกิน
ไป
พ่อเปิดโอกาสแล้ว
ไปอยู่กับเขาเลยลูก
แล้วพี่หวานเหมือนน้ำตาลไหมล่ะ
ลองชิมดูได้จ้ะ
ไปโชคดีลูก เป็นไงล่ะครับ เคล็ดลับที่ดีครับ น้ำตาลมะพร้าวของแท้ของอัมพวา แค่นี้ก็ลองไปขอเขาดูครับ
พอพอแล้วนี่ของพี่ของพี่เอากลับบ้าน
จะได้ไม่เดือด
กลับบ้านเถอะไปเร็วๆ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย